คนทักทายสบายดีโอ้ยมื้อนี้ ได้หมวกใหม่พี่น้องเอ้ย หมวกสาวธนาคารเอาให้ สาวธนาคารส่งเสริมกสิกรรม เอาให้หมวกก็ได้เลยได้มีโอกาสได้มาใส่ไปในเท่ทุกคน เท่ขนาดเลย หมดมาเป็นเดือนเลยหมดจากว่าผมเป็นเดือนประมาณสองอาทิตย์ ออกมาให้มานาทุกคน อ่า มาให้มานะ อืม เทียงหน้าหน่อยบ่น้อยแล้วทุกคนเลย ถือว่าซ้ำบ้านหลังหนึ่งพอเลยบ่แม่นเทียงหน้าเลยเออมาบ้านว่าซั่นซะบ้าน บ้านหน้าเออ บ้านหน้าซ้ายลมเย็นเนาะเป็นบ้านของน้องซ้ายนี่แหละทุกคน ก็บ่ได้ออกมาก็จะได้ประมาณสองอาทิตย์นี่แหละ เออเพราะว่าเวลาไปเวียกก็ เทื่อเฮาหยุดก็บ่ได้ออกมามื้อนี้มีโอกาสได้ออกมาก็ได้ เก็บภาพบรรยากาศให้ ท่านผู้ชมได้รับชมนำกันข้างหลังก็จะเป็นบ่อเนาะเป็นหนองปลา แต่ว่าบ่าวร่อนก็สิ คิดว่าโอ้จะน้อยลงไห้ลงหน้าก็สิเอามานอนอยู่ที่ละ มันได้บรรยากาศมันได้ฟิวเลยทุกคนเลย น้องปลาก็ได้ น้องปลาก็สองหนอง ไก่มันลงไปยังมันหากินน้ำมั้ง โอ้น้ำก็จนบกหลายเติบ โอ้หนาขึ้นเรือมองๆใส่ทุกคนเลย มาเบิ่งมุมนี่ก่อน ลมพายุเอาหลังกระตบไปเนาะ เออ ลำมันที่มาเลี้ยงไว้ก็จนออกใบ จนถอดยอดพี่น้องเอ้ย อืม ก็คุยน้ำอยู่นี่ก็ โอ้เอาเมื่อบ้านเนาะ คุยน้ำเพิ่นเอาเมื่อบ้าน โอ้ยเนาะมาเบิ่งกระตูบก่อน เฮาก็บ่จักได้ว่าพายุเอาลมกระตูบลงนี่ เออน้องก็บ่ได้เว้าสู่ฟัง ไปเนาะ เหลือแต่กระเบื้องกองอาบลาบอยู่ ได้เฮ็ดใหม่แล้วอันนี้ อืม ก็บ่ได้ฮู้ได้ว่าพายุเอา อันน่ะเอากระตูบไปนี่ ขยายเป็นอะไรถ้าขยายนี่เนาะ ฝนตกฝนลมมันเปิดได้อยู่บ่เนาะอันนี้ ว่ากันเก็บเขาห่มเลยสงสัยสดไปแหละ ขยายเนี่ย หมุนโอยปุ้ยเลย เพราะเราคิดว่ายังตูบยังคือเก่ามากว่ะ เปิดไปเบิดให้ผู้ชม อืม เพิ่นก็บ่ได้เว้าสู่ฟังได้ว่าพายุเข้ามื้อนั้นมันเอา เอาตูบไปได้ได้ก็บ่ได้ว่าได้น้องก็ได้ อ่ามากวดตัวนี้เขาเหิมเลยบ่จัก อืม หมวกงามพี่น้องเอ้ยหมวกงาม ได้จากสาวธนาคารเมื่อเช้านี่ หมวกงาม อืม โอ้ พูดว่าพายุพูดว่าลม เสา ไฟก็จนอันนั้นจนหงุย ต้องพังใหม่ได้ไร ฟ้าสะก่อนทุกคนเลย โมเดมาสองทิศมีการเปลี่ยนแปลง ตูบน้อยก็จนไป เสียบอยู่ใส่ระบาดน้ำ ตู้ก็อยู่พี่ พญานี่สงสัยสิเหยียบแหล้วเหยียบแหละใส่บ่ได้แหละเบิกทรง หน้าตาก็บ่ล้างคนเอ้ย อึ๊บโอ้ย โอ้ย ฮัดเถอะ หยัดบุงยังก่อนห่อนเอ้าก็เราก็เรียก ห่อนห่อน ห่อนเอ้า ห่อนเอาห่อนเอา ต้องเสียบไฟเอาน้ำใหม่ๆไปสั่นเดี๋ยวเขาไปเบิ่งของน้ำก็มีน้ำอยู่บ่ นะเบิ่งของน้ำก็ทุกคนเด้อ อืม เอาของน้ำคนเด้อเป็นอะไรมีน้ำอยู่บ่ช่วยหน้าก่อน มีหดน้ำ ต้องได้เอาใส่ถังแล้ว ถังใส่เนาะบ้าน ถังก็บ่มี ต้องหาถังแล้วทุกคนเลยยิงฟองยิงใส่น้ำกินมีบ่เนาะ อืม ยังไม่ได้ช่วยหอนหน้าไปช่วยอยู่ฝ่ายพุ่นบ่ หาถังอยู่น้ำ พอได้เข้าห้องน้ำนี่นะ จะได้ ถังก็บ่มีจักอัน ว้าย อันใดบาด ก่อนอื่นต้องหาถังซะก่อน ถังกระป๋องกระป๋องก็บ่มี <coughs> บรรยากาศโอ้เงียบสงัด เหมาะสำหรับ มาพักผ่อน เออ ใส่เนาะจะได้ถังบ้าน นี่บ่อยู่เทิง เสียงฟ้าห้องพี่น้องเอ้ยยามไห้ยามหน้าเลย เสียงฟ้าร้อง มีน้ำอยู่หรือเปล่า โอ้นี่นะก็ได้ใส่ถังอันนี้เอาทุกคนเลย ต้องเปิดน้ำใส่ถังนี่เอา เปิดน้ำสะกอน ลักทุลีเถอะวะ เปิดน้ำสะกอน ปักตัวใดแล้วบ้านอึ๊บ อืม มีห้องมันยังหักแน่ ห้องนอนก็มี มานอนอยู่หน้าไปแหละคันนี้ โอเคเสียบปลั๊กเปิดน้ำก่อน โอ้โหม้วนหม่งลูกหลานกองไว้อยู่โอ้ ไป เข่าปลาหน้าน้ำมีเบิด เฮ้ย หนู นี่ ห้องนอนก็ได้ มันนอนพี่นอนหน้าแต่เหมาะสมอยู่ ห้องโล่งห้องโถง เอ้ย โหดพากันห้องไว้ อืมโอเคทุกคนเดี๋ยวเราสิไปหาเปิดน้ำก่อนขออนุญาตนำทุกคน อืม อย่างนั่งรถมาน้ำมันถดองเนาะนั่งรถอีแตกมาน้ำเพิ่น หน้าตาเหลืองม่องนะ โอเคทุกคนขอบอกขอบใจสำหรับผู้เข้ามารับชมเดี๋ยว ขออนุญาตลงคลิปเพียงเท่านี้ก่อน จะหาอาบน้ำอาบท่าก่อนเศร้าเมื่อยจักหน่อย อืมหลังจากว่าเราบ่ได้ออกมาเป็นทิศสองทิศ เออกระท่อมกับไปล้มพายุเอาไป ฮ้อนมันก็ในเฮือนี่หนามันว่าแม่นหนากองท่านผู้ชมเลย เอาบ่ลายใจห่างอืมบอกสิว่าบุญเนาะทุกคนเนาะ มันนี่ก็บ่มีหยังหลายเนาะเฮาก็ออกมาหน้า ในรอบสองอาทิตย์นี่แหละบ่ได้ออกมาถึงเป็นหน้าน้องชายแหละหมองมาอยู่นำไอ้น้องเขาแหละหมองมาเฮ็ดเวียกอยู่เมืองวิระบุรีพอดี บ่รอนนนลาวก็ได้ออกมาก็สิเก็บภาพบรรยากาศแบบบ้านๆแบบชนบทมาให้รับชมนำกัน เดี๋ยวเทื่อหน้าเทื่อในสิเอาภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งแบบลักษณะนี้มาไปเรื่อยๆทนแล้วก็ เออจังไดก็ฮอดลงไร่ลงนาเนาะก็สิมีการ ออกให้งานเอ่อเตรียม หว่านข้าวหว่านกล้าเนาะ สำหรับมาฮอดนี้บ่าวรอนขอไว้ใส่ให้พรทุกคนโจงมีแต่สุขภาพเข้มแข็ง ความเจ็บจะได้ความไข้จะมีเด้อเนาะสุขมันลงไว้สุขุสุคนเอาบ๊ายบาย